สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ สาวๆหลายๆคนเนาะผมบางมากๆเลยนะคะ เหมือนในคลิปนี้นะคะ ทักแชทเข้ามาหาช่างขวัญเยอะมากๆเลยว่าช่างขวัญผมบางตัดแนวทรงเลเยอร์ได้ไหม ช่างขวัญอยากให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คลิปนี้นางแบบของเราเนี่ยผมค่อนข้างบางถึงบางมากๆเลยก็ว่าได้ ผมเส้นเล็กนะคะแล้วก็เป็นเนื้อผมที่เบาๆนะคะ ออกแบบเบาๆเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัดเลเยอร์แล้วจะเป็นยังไงบ้าง จะช่วยให้ผมดูหนาขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าเราดูจากในคลิปเนี่ยผมค่อนข้างเส้นเล็ก ผมตรง ผมบาง แล้วก็ผมเบานะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเนื้อผมที่ตรงเนาะ ถ้าสาวๆคนไหนที่มีเนื้อผมเหมือนนางแบบของเราเห็นไหมบางมากไหมคะทุกคน บางเนาะ ใครที่มีเนื้อผมแบบนี้นะคะ ทักถามช่างขวัญเข้ามาว่าช่างขวัญสามารถใช้เซรั่มขวดสีม่วงได้ไหม บอกเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้ จะช่วยให้ผมของเราเนี่ยดูมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราใส่เซรั่มแล้วเนี่ย เซรั่มเนี่ยจะช่วยให้ลดความ ฟูเนาะ ลดความฟูของเนื้อผมนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่เซรั่ม ถ้าใส่ 1-2 หยดเนี่ย มันก็จะช่วยจัดตัวให้ผมของเราเนี่ยดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะ เซรั่มเนี่ยช่วยให้เราจัดทรงได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ใช้เป็นประจำนะคะ เนื้อผมแบบนี้ก็จะทำให้ผมนุ่มลื่น แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะทุกคน วันนี้ด้านหน้าก็เอาระดับตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ จริงๆทรงแต่ละทรงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วช่างขวัญก็จะตัดตามที่ลูกค้าต้องการ เวลาที่เราเห็นเนื้อผม ที่บางๆนะคะ เราจะไม่ออกแบบให้มันแบบว่าเป็นปลายแหลม หรือว่าเวลาที่เราสไลด์ปลายเนี่ย เราจะไม่สไลด์ให้ปลายเนี่ยมันยิ่งดูบางลงไปนะคะ เราใช้วิธีการตัดแบบปลายให้มันออกมาเป็นแบบเชื่อมระดับแบบตรงๆมากกว่านะคะเนาะ เพียงแต่ว่าเราไล่ระดับตามที่ลูกค้าต้องการก็คือกรอบหน้านั่นเองเนาะ หลายๆคนนะคะที่มีเนื้อผมแบบนี้แล้วก็อยากจะตัดเลเยอร์ แต่ว่ากลัวตัดแล้วมันจะยิ่งทำให้ผมยิ่งบางไหมแบบนี้เนาะ ก็ดูเคสงานนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าผมของนางแบบเนี่ยค่อนข้างบางมากๆ แต่ว่าสังเกตช่วงกรอบทรงนะคะ ช่างขวัญจะตัดกรอบทรงเนี่ยคล้ายๆการตัดตรงนะคะ แต่เป็นกรอบทรงที่ไล่ระดับ ในส่วนของด้านหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนเนาะที่แบบว่าเข้ามาตัดผมเนี่ยก็จะบอกว่า บางทีตัดมาเนี่ยปลายผมเนี่ยบางอยู่แล้ว ช่างก็ยิ่งสไลด์ให้ผมเนี่ยยิ่งบางเข้าไปใหญ่แบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้คือคำพูดของลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นช่างเวลาที่เราเจอเส้นผมของลูกค้าเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรับฟังถึงปัญหาของลูกค้าก่อนนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาเดินเข้ามาหาร้านเราเนี่ย เขามีความต้องการอยากได้แบบไหนนะคะ ก็เรียกว่าให้เราฟังปัญหาของลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการเนื้อทรงแบบไหนนะคะ ถ้าเขาต้องการทรงแบบนี้ เราในฐานะช่างเราสามารถอธิบายนะคะว่าเนื้อผมแบบนี้ เราสามารถแนะนำนะคะว่าเราควรจะตัดทรงแนวไหนดี ถ้าเรามีเนื้อผมแบบนั้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่างเรามีสิทธิ์ในการที่จะ แนะนำ ลูกค้าได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ เพียงแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นช่างเราจะต้องแนะนำสิ่งที่ดีให้ลูกค้าก่อน แต่ว่าถ้าลูกค้าชอบในแบบที่เขาชอบจริงๆ อันเนี้ยช่างเราก็ตามใจลูกค้านะอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าให้เราแนะนำว่าผมแบบนี้เหมาะกับทรงแบบนี้มากกว่านะ หรือว่ารูปหน้าของลูกค้าเป็นประมาณนี้เหมาะกับทรงแนวนี้มากกว่านะ อันนี้คือสิ่งที่ช่างเราเนี่ยสามารถแนะนำได้นะคะ นี้เลยนะคะ ช่างขวัญใส่เซรั่มขวดสีม่วง ช่วยทำให้เราจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมสังเกตดูได้ว่าเราแค่ใช้เซรั่มแล้วก็ใช้มือเนี่ย สางๆเนาะ สังเกตว่าเคสงานเนี่ยผมบางจริงๆนะคะทุกคนบางมากๆด้วยก็ว่าได้เนาะ เวลาที่เราตัดแนว layer เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือผมที่ยังไม่ได้เซตก็จะได้ประมาณนี้นะ เห็นไหมผมของนางแบบเนี่ยคือบางบางแบบบางมากๆเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ผมเวลาที่ไม่เซตนะคะ ใส่เซรั่มแค่1หยดนะคะสำหรับเคสงานนี้เพราะว่าผมบางนั่นเองนะคะ วันนี้ช่างขวัญก็มาหนีบให้เล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นการเซตแบบ volume เพราะว่าผมนางแบบบางเนาะ เราก็เซต volume ให้ดูมีเนื้อผมที่เยอะขึ้นนิดนึงนะคะ แต่สังเกตว่ากรอบทรงเนี่ย ปลายผมเนี่ยช่างขวัญจะไม่ตัดให้มันบางมากนะ สังเกตว่าจะตัดปลายออกมาเป็นให้เป็นตรงๆนะคะ แต่ว่าฐานกรอบทรงวันนี้ก็ยังคงเป็นกรอบทรงตัว U นะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนเนาะที่มีเนื้อผมบางๆนะคะ อยากจะตัดแนวทรง layer เนี่ยก็สามารถดูเคสงานนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ถามว่าน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดนะ สาวๆคนไหนที่ผมบางเหมือนนางแบบแล้วก็ตัดออกมาเป็นแนว layer เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเคสงานนี้ผมนางแบบน้อยจริงๆนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่คือทรงที่เรายังไม่ได้เซตนะ สังเกตว่าเวลาที่เซตเสร็จแล้วกับที่ยังไม่ได้เซตเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถตัดได้เนาะ คำถามที่ถามเข้ามานะคะ ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ เห็นไหมว่าผมค่อนข้างน้อยมากเลย แต่ถามว่าน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดนะทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ผมบาง ที่อยากตัดแนวเลเยอร์เนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วย ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ